โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะผมอยู่กับผม premza5560 นะผมวันนี้เนี่ยผมจะทำการ reaction อ่ะตอนแรกเราบอกกันก่อนว่า คือตอนแรกเนี่ยผมก็ลังเลอยู่ว่าจะทำ reaction ดีไหมมันจะ ดีไหมแต่ว่าแบบหลังจากที่แบบเออว่ะคนมันทำคลิปแบบแนวแบบSkibidi react อะไรนะชอบอยู่ดีเว้ย <laughs> ก็เลยลองอยากทำดูจริงๆอ่ะผมคิดจะทำตั้งแต่ EP ที่13แล้วแหละแต่มันอดดูไม่ได้ไง ก็เลยแบบ ดูไปก่อนแล้วก็จะ reaction ก็แบบไม่ได้เพราะว่าดูไปแล้ว แล้วตอนเนี้ย ผมแทบลืมช่องนี้ไปแล้วดอมสตูดิโอเนี่ย <laughs> แล้วเขาก็ลงมาอีก3คลิปก็เลยแบบเออว่า3คลิปเอาไปเลยทีเดียวไปเลย ก็อันนี้จะเป็นคลิป reaction นะผมคลิปแรกในช่องของผมเลยนะถ้า ก็ดูก่อนนะว่ามันถ้ามันดีมันก็เดี๋ยวผมจะทำต่อแต่ถ้าไม่ดีก็ <laughs> ก็อาจจะเลิกทำหรืออาจจะทำต่อแต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้บ่อยอะไรมาก โอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า โอเคมาเริ่มกันเลย อะไรเนี่ยอ๋อนิดนึงนะ ลดเสียงลดเสียง มันนึงนะ <laughs> มันต้องการเสียงแต่เอานิดเดียวพอ เดี๋ยวปิดเสียงไปเลยดิ <laughs> มันจะมีบทพูดไหมอ่ะไม่น่ามีหรอกมั้ง อ่ะนิดนึงไว้ก็ได้ อันนี้นาฬิกาปลุก <laughs> โดนเกรียน Skibidi โดนเกรียนเลย ดิวแมนกับคามิล่าสองตัว เยอะ อะไรอะไร เอะไรเนี่ย เมื่อกี้โลโก้ช่อง อะไรเมื่อกี้อ่านว่าอะไรแป๊บนึงเมื่อกี้โลโก้ช่องของคุณดอมสตูดิโอนะครับ นี่ is a trap กับดักโอ้ มันกับดักมันคือกับดัก อ้าวนี่ไงมาพอดีเอาใส่หูฟังเลย คิดแพงหมดเรียบร้อย ใช่ไหมเมื่อกี้มันสั่นๆเฮ้ยยูโอโอ้โว้ ผีโลกผีโลก ใช่ไหมเฮ้ยมันอ้าวเฮ้ยจะสู้ไม่ไหวจริงเหรอ เฮ้ยเฮ้ย นั่นแหละสู้กลับไปเลย โอ้โห เฮ้ยถ้าไม่ไหวนี่ ไม่แย่อุ้ย ในท่านคาเมล่ามาแล้วนี่ต่อยไปจัดการมัน อะไรอู้โดนอ้าวไม่ดีอะโอ้ no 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 เออนั่นแหละ ดึงคอหลุดเลย ดึงออกมาดึงออกมาอย่าไปยอม อย่าไปโดนตัดคอเหมือนใน EP หลักเอ้ยอะไรอะ โกรธเหรอ โอเค งงดิ เอ้ยแต่ผมชอบเลยนะสปีกเกอร์แมนของจักรวาลนี้มากกว่าจักรวาลของคุณดาฟกบูอีกนะ เอาไว้ EP ที่68มาเดี๋ยวผมจะทำ reaction แล้วกันเพราะคลิปEP อื่นผมดูหมดแล้ว จบเอ้ยไม่ <laughs> ยัง เอ้ยท่าในตำนาน ยังไม่จบ เจ้าพี่ขอแจมด้วยดี จับมือด้วย ไม่อ่ะ นี่ไปก็ได้ โอ้แกนกลางตรงกลางเสียไปแล้วนะเมื่อกี้เห็นใช่ไหม อะไรอ่ะ อีกครั้งนี่คือกับดัก มัน เออจะทำเปิดไม่ติดแล้วพี่ พาไปน้อง <laughs> เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อให้กลับไม่กลับ มันคือกับดักเพื่อน คุณดอมเขาได้บอกไว้ อ๋อกลับ อันไงใช่ไหมใช่ไหม อ้าวไม่ได้กลับว่าทำไมทิ้งกันอย่างนี้อ่ะ กับดักแน่ๆนั่นมันก็ไม่น่า ตายยืดแขนเอามาชนกันโคตรเท่ อะไรเนี่ยตัวอะไรอีกเนี่ย ยิงเลเซอร์เอายิงเลเซอร์ได้เหมือนกันอ๋อมันยิงตั้งแต่ EP ที่ช่วยไททันคาเมล่าแผ่นดินสั่นเลย แผ่นดินไหว อีซี ก็ถือว่าเก่งอะไรอะ โอ้ speaker Speaker toilet ไม่ใช่ดิมันต้องอะไรวะ อ๋อน่าจะแพ้ทางเสียงว่าดิวอ่ะไททันดิวน่าจะแพ้ทางเสียงเพราะดูจากตอนแรกที่เปิดตัวมาก็โดนเสียงเล่นงานเหมือนกันโอ้โห เหวี่ยงเลยมันคือกับดักหมูดิว ฮะ วัว เอาปืนมาอย่างนี้เลยเหรอ เออจริงๆก็เห็นจากหน้าปกแล้วแต่แบบฮะ มัน วะ ไม่เลย อะไรอะ ฮะบินได้ด้วย <laughs> บินได้ด้วย หัวบิน อ่ะแปลว่ารอดดิใช่ไหม งงอะดิด็อกเตอร์ อะไรอะ jetpack ไม่ใช่ jetpack ละไม่ใช่ละ ดิวแมนเขาไม่มี jetpack ใช่ไหมเพราะเขามุดดินเอา ระเบิดแน่นอนระเบิด ว้าโอ้เขา warp ได้ แต่ไอตัวลาวาไม่น่ารอด ใช่ไหมเมื่อกี้เห็นลาวานั่นไง จบ ไปเดี๋ยวไป EP ที่15กัน โอเคมา EP ที่15เฮ้ยมีไอตัวนี่ที่ส่งสัญญาณว่าทีวีกำลังมาเอาโดนเสียไปดิเพื่อน ตำรวจไอตำรวจ บินไปไหนแล้วบินไปนู่นแล้วตัวอะไรวะเนี่ย เอ้าเฮ้ยนี่มันอะไรวะลาดดิวแมนหรือแทงดิวแมนก็ไม่รู้ กิ้งมาเลยกิ้งหลุนๆหยิบหอกออกมาหอกไม่ใช่หอกแต่มันเป็นอะไรสักอย่างอุ้ยระเบิดเลย ยังไม่ตายอีกเหรอ มันใช่ตัวเดียวกับ EP ที่13อะไม่น่าใช่ เพราะ13 EP ที่13มันตายไปแล้ว กดชักโครกมัน ใช่จริงด้วย ปาอัดหน้า กดชักโครกอ้าวยังไม่ตายอีกเหรอ โอ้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  อะไรอะอยู่โอ้ติดอยู่ในรถ ตกแล้วเพื่อนตก ขึ้นไปขึ้นไป ทันไหมน่ะไม่น่าทันนั้นอ่ะเอ้ยทันได้ไงน่ะ <laughs> มีเป็น medic ไม่ใช่ดิเป็นคาเมล่าถือ medic ว้าว เอ๊ะมันน่าจะ เอาจริงๆ Skibidi มันแบบเอ้ยตัวปืนตะปู Skibidi มันแบบเอา แล้วเอาเทคโนโลยีของฝั่ง พันธมิตรมันเอามาใช้ได้เลยนะอุ้ย เอ้ย TV Woman เอ้ยนั่นมันคนใช่ไหมมันหนึ่งอะใช่ เดี๋ยวค่อยมา stop ทีหลัง Leader Man กับอะไรอะคืออะไรอะ กับ Drill Man เดี๋ยวค่อยมาก็ย้อนดูอันนี้น่าจะต้องย้อนอะไรอะ ว้าว เฮ้ย ตัวใหม่ใช่ไหมดูจากหน้าปกแล้ว <laughs> ไหนเทม เฮ้ย Spider Clockman เอ้ย Spider Clock Spider ใช่ไหม ไม่เดี๋ยวมันเหมือนมีคนบังคับนั่นไง ไอ ตัวอะไรอีกเนี่ย หมุนมีแม่เหล็กเหรอเอ้ยไม่ใช่ดิน่าจะหมุนพลังมากกว่าไม่น่ามาเพิ่งกวดตัวมันน่าจะต้องเทอุ้ยนี่มันพลังที่แบบ Titan Clockman ใช้ ตอน EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้อะไอตอนที่จะว้าพับนั่นเนี่ย หยุดเวลาหมดเลย งงไหม ผมก็งง <laughs> จบเดี๋ยวนะมันจะมีจุดที่ต้องย้อน2จุดใช่ไหม จุดแรกคือที่ผมคิดจะย้อนเอาไว้อยู่นะ นี่ เจ้าชม <laughs> อันนี้มันใช่ไอคนเดียวกับไอ้นี่ว่าที่มันมากับ เขาผมได้ยินมันผ่าว่าเป็นยูทูบเบอร์อะไรนี่แหละ ที่เผาไอ้กระดาษ Skibidi Apocalypse ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดนะ น่าสงสัย แล้วทำหน้าแบบ แล้วก็แท็บเล็ตที่ยื่น iPad มันเหมือนมีอะไรขาวๆโอมอะไรนะ เหมือนจะเป็นรายชื่อไททันปะ หนึ่งนะ ขอย้อนดูแป๊บนึง Titan Cameraman Titan Speakerman Titan Clockman Titan TV Man แล้วก็ Titan Drillman มันเป็นตัวหนังสือแดงๆอ่ะผมอ่านไม่ออกใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ผม ในคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยแล้วกัน มันอ่านไม่ออกอ่ะคืออะไรอ่ะ ถึงอ่านออกแปลไม่เป็นอยู่ดีโอเคเดี๋ยวไป EP ที่16กันเลย โอเคมา EP ที่16 คืออะไรอะอยู่ในบ้านเหมือนอยู่แถวๆนอกบ้านโอ้โหอุ้ยภาพสวยเยอะเลยหรือคิดเอง อะไรอะ อุ้ย เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนมีแสงสีขาวๆเฮ้ยผีหลอก <laughs> Skibidi มันน่ากลัวแต่ได้เลยอะ อะไรอะวิ่งเหมือนไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้วนะน่าจะแบบ อะไรอะหัวหลุดไม่ใช่หัวคนอื่น โอ้ Skibidi ตัวนี้ อู้มันเก่งมากเอ้ยอะไรอะ ตัวอะไรวะน่ะ อ๋อไอตัวเดิม มันเก่งอุ้ยตกใจ ผีอุ้ยระเบิดได้ด้วย ไอ Drill Woman ใช่ไหม เอ้ยของจริง แต่ตัวนี้มันหลอนมากเลยอู้มีแบบเหมือน ร้าน TV Man ด้วยแต่เป็นไม่ใช่แบบเป็นทีวีเป็น คล้ายๆ Doctor Octopus ทีมไว้ โคตรโหด Skibidi ตัวนี้ว่าโหดแล้วWoman Drill Man โหดกว่า อะไรอ่ะ ฮะ เอาก็กดมาเดิมเมื่อกี้ <laughs> นึกว่าทำอะไร เฮ้ยโคตรเท่เยี่ยมเลยพี่ เฮ้ย mini heart ดื้อไม่ใช่ mini heart หาดื้ออีสามหัว <laughs> ฮะตัวอะไรอีกอะใช่ตัวเดิมไหม เฮ้ยนี่มันปืนของ Titan Speakerman นี่แต่ว่า แบบลูกทรงคล้ายๆกัน โอ้โอ้ โคตรตึงอะตัวอะไรอะ ฮะ Mutant Mutant มันพูดอะไรด้วยโดนเผาไปเลย ถ้าใครฟังออกว่าพูดอะไรลืมมันพูด Skibidi อะไรก็ไม่รู้ Dark Speaker เฮ้ย ขอดูใหม่ดิ แต่ไอผีมัน หลอนเหมือนกันนั่นอ่ะไอผีหลอก เนี่ยอู้ วิหลอนนะหลอนนะจริงอ่ะ อันนี้ Dark Speaker เอ้ย โอเคนะผมก็อันนี้ รีคลิป reaction ก็ได้จบไปแล้วนะ ก็ ถ้าใครอยากให้ผมทำอีกก็ คอมเมนต์ได้ <laughs> ต้องดูยอดวิวก่อนว่ามันจะดีหรือเปล่าทำอยู่แล้วแหละแต่แบบอาจจะไม่ได้ทำบ่อยแต่ถ้า ยอดวิวมันดีก็อาจจะทำบ่อยๆก็สิ่งที่เราได้มาทั้ง3 EP เนี่ยคือถ้าท่านดิวแมน น่าจะไม่พร้อมสู้แล้วเพราะว่ามันเหลือแค่หัวอาจจะต้องไปอัปเกรดใหม่ กับ ไอ้ Scientist มันได้ปืนของ Clockman ไปแล้วหยุดเวลาได้โกงมากๆเลยนะ แต่ว่าทุกคนในฝั่งพันธมิตร <coughs> เกือบทุกคนก็มี ไอ อะไรนาฬิกาอยู่แล้ว ก็อาจจะไม่โดนหยุดเวลา ก็อาจจะมีแค่ตัวใหญ่ไททันมั้งไททันมันเขาไม่ได้พกนาฬิกากันใช่ไหมเพราะมัน ตัวใหญ่ไปก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ EP ที่15เราจะได้เจอกับ Clockman ตัวใหม่ เป็น Spider Clockman ที่มีคนควบคุมอยู่ข้างใน สามารถเหมือนจะแบบหยุดเวลาแบบเป็นแบบ full AOE นะ แล้วก็อาจจะวาร์ปได้ หรือหายตัวก็ไม่รู้ แล้วก็ EP ที่16เราก็จะได้เจอSkibidi ผี แล้วก็เราจะได้เจอ Woman ดิ Woman แล้วก็จะเจอเป็นรถถังของ ฝ่ายพันธมิตร ซึ่งจะมีDark Speaker เป็น หัวกลุ่มในการดูแลรถถังอันนี้บอก ส่วนในหน้าคองแมนเนี่ยจะโดนรักษาใน EP ที่เท่าไหร่เราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ย ก็ จบเพียงเท่านี้นะผมลาไปก่อน Goodbye.